เออมาเรียนน้ำไฟก็ได้ผมว่าได้ยุบท่านได้ไปดอก
เราดีใจเราเลยมา บอกเลขว่าความนี่อย่างนี้
อืม
เพิ่นมาแต่ทางใดพ่อ
มาจากโคราชมาจากโคราชเลย
บ่ทันได้เคยมาจักเที่ย
ว่า
โอ้ เพิ่นมานำหา
เออบัดนี้ปู่ก็เลยมาเข้าว่าซั่น
อืม
ยังไปเขาอยู่
โอ้ยไผสิรู้จักว่าเราสิมาเข้าคน
อืม
อืมเมื่อกี้นี้ค่ะท่านผู้
อืม
โอ
ชม
้
ไปแล้ว
สดๆร้อนๆเลยเนาะพ่อ
เออเพิ่นก็เลียนหายามันนั่นมียาอยู่หั่นจบเกีย
อื
โอ้เพิ่น
ม
ยา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเตรียมมานำบ่ค่ะพ่อจ้ำ
บ่ ยาพันยาพันกันอยู่หั่น
<coughs>
สั้นละ
โอ
สูบ้ก็ยาอะไร
ย มา
ยาพันนั่นล่ะ
มาจับจูดเอาจ้อๆนี่ติ
เขาเจ้าก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าก็ย้านเนาะแล่นหายาให้เขา
เออ
โอ้
พร้อมนี่อยู่นี่
เออ
โอ้ลองเบิ่งให้แล้วปูมาปูมา
อืม ให้ว่าหายาซ่า
ซ่า
โอ
เป็นยังว่าเตรียมไปนั่ง
้
โอ้ยไผสิรู้จักว่าผู้สิมาเข้าคน
บ่บ่ บ่ทันใจติ
จะสั่นมันอืม
ประทับใจ
บ่หูจักเอาไหนเตรียมเกินสิ้นน่ะ
<chuckles>
เป็นนั่ง
สูบ
โอ
ไม่บัด
ยาเบิด
้
หลายกว่าเกือบอยู่ยาพันอืม
ว่าหั้น โอ้
รู้ใจฉันจะมาแตะสายฉันมาหัน
ว้าย
หลายกว่าบ่
อืม
ข่อยมาแต่เพิ่นก็เลยลวงเข้าไปในวัด
โอ้ ไทโคราชเพิ่นมา
โคราชเพิ่นมาจากในโคราช
ครับผม
เพิ่นเห็นอยู่
มันอย่างมาแต่หลวงมันอย่างมาเห็น
เพิ่นเห็นอยู่ในคลิป
ครับผม
เพิ่นก็เลยมาเบิ่ง
มาเฮียนล่ะเมื่อพาคน
อืม
เพิ่นมานี่ล่ะมานี่ล่ะมานี่แล้วเพิ่นลงไปนะ
ต้องไปกราบ
อืม ไม่เห็น อ่าโตเป็นๆเนาะ
อืม อืม
เห็นแต่อยู่ทางผ่านช่องผ่านอากาศ
อืมก็เลยนำมานำมา
ครับผม โอ
บัดนี้
้
ไปบอกเลขเขามันตัวใดในบ่นี่
หือ
ปู่ออกนี่เราก็เลยถามเพิ่น
เออ
ว่าอั่นบอกเก้าสิบสี่กับแปดอ่าสามศูนย์นั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็สิไปซื้อเอา
อันนี้พ่อจ้ำถามถามเพิ่นปูไปแล้ว
เออมาผู้ผู้ออกนี้แล้วนะผู้ออกจากบ้านแล้ว
โอ้ ไทโคราชมา
เออโคราชมา
ปู่เพิ่นก็เลยโปรดผายซะติ
เออเออบอก
เก้าสี่บ่ครับพ่อจ้ำ
เก้าสี่กับวันแปด
อ้อ
แปดสามศูนย์นั่น
โอ้
โอ้ได้สามตัวพร้อมตัวนี้
บอกเพิ่น เออ
สามตัวเข่งๆ
แปด
เออ
เลยตัวนี้
เพิ่นก็เลยว่าคันถือก็สิได้มาคือเก่าน่ะว่าซั่นเพิ่นว่าว่าเพิ่นแล่นหายาเนาะก็แล้วตนเพิ่น
โอ้ ล่าล่าสุดวันที่เออ
ล่าสุดเลยล่าสุดมื้อนี้
ฮะ
มันเป็นเกียรติที่มีเวลา
จักเก็กจักหยังแหล้วไผสิรู้จักว่า
<laughs> เพิ่น เพิ่นมาหลายคนบ่พ่อ
หลายอยู่รถตู้หนึ่ง
โอ้ เป็นรถตู้เป็นทีมงานรถตู้เลยเนาะ
เออเพิ่นมารถตู้อืม
อันนี้ตุ๊ดจีนซื้อๆก็สิได้มาก
เพิ่นตรุษจีนเพิ่นก็เลยมา
โอ้ วันหยุดเพิ่นเนาะ
วันหยุด
เออ เพิ่นมาหาเที่ยว
เออมาหาเออมาหาทำบุญ
ความหมาย <laughs> โอ
เพิ่นน่ะพ่อส่งก็ได้ว่าดี
้ มาให้ อ่า
เออก็ยังว่าตั้งไว้ก่อนอยู่ในบ้าน
มาบอกไทโคราช
เออบอกโคราช
ว่าปู่เพิ่นมาบอกไทโคราชครับ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าปู่สิเข้ามาเขาแม่นบ่
ครับผม
ก็บ่ได้เตรียมยาไปของพาเพิ่นลงไปกราบเพิ่นซื่อ
อืม ไปคารวะไปหาซื่อ
เออไป
เมื่อไหร่
ปู่เพิ่นมาเข้า
โอ้
อื
รถตู้น่ะบ่
ม
อืม
โอ้เพิ่นให้ตัวนี้ติล่าสุดเลยติ
อืมล่าสุดนี่ล่ะ ปูมาเขา
อืม
สดสดร้อนๆค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเพิ่นเพิ่งจะกลับเนาะค่ะพ่อ
อืม เออแต่ว่าซุมมันที่เรียกเฮาฝันที่เพิ่นมานั่นก็ให้เพิ่นไปแล้วลงคลิปไปแล้วแต่แต่วันที่สิบเอ็ดบ่สิบสองบ่
ก็เรียกอะที่ว่า
เออ
สู้
ที่ว่าสิบอกกันนั่นน่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้ยก็มาตาม
ที่นัดมาวันที่สิบสี่
มาตามสัญญานี่พ่อเนี่ย
ตามสัญญาที่พ่อมาสิบสี่ดิ
เอ่อสิบสี่ก็มาแล้วจวดมันแล้วล่ะเนาะ
เจี๊ยบก็ต้องมาที่เด้
บอกบอกเพิ่นไปแล้วลงคลิปไปเบิดแล้ว
<laughs>
ค่ะ
แต่
อืมอืมบอกเบิดแล้ว
ตัวได้เขียนให้ก็ให้พ่อเอา
อืมมันมันมันตัวไหนนะพวกเนี่ย
นี่ เออพ่อจำสู้อยู่ใส่บุไปเอากระดาษแผ่นนั้น
อันนี้อันนี้เพิ่นมาเข้ามื้อเช้านี่ล่ะนี่
ครับผมเอามา อันนี้ล่าสุดเนาะ
อ่าค่ะอันนี้ล่าสุดค่ะพ่อจ้ะ
เลขทะเบียนรถมันบ่
ยักแล้วพ่อจำตัว
บ่ เพิ่นมา
เพิ่นมาดิปูมาบอ้ก
โอ
ปู่มา
ปู
มาไทโคราชมาเพิ่นเลยพาไปไหว้พุ่นว่าซั่นเด้ครับก็เลยมาบอกเพิ่นว่าซั่นทั้งทั้งทั้งสองตัวเลยแบบสามศูนย์
โอ้ อืมเนาะเออดี
เจ้
นั่น
เอาตัวนี้มาใส่จั่งซี้บ่
หมายเลขโทรศัพท์พ่อจำเนาะค่ะท่านผู้ชม
คือได้
ศูนย์แปดเจ็ด
คือเอานี่ลงมาใส่จั่งซี้
อืมเอาเลขสองตัวเป็น
สองหนึ่งเก้าแปดเจ็ดห้าสี่ค่ะหมายเลขโทรศัพท์
อืม ตัวนี้มาใส่นี่ติ
ปูจำเนาะค่ะเนาะศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่งเก้าแปดเจ็ดห้าสี่ค่ะ
ฮ้วย มาอยู่ในนี่ก็มันก็ดีแล้วเดะนี่
แม่นแม่น
อาแม่นบ่ล่ะ
สำหรับผู้ใดที่
แม่น
อ่า
อืมอะไรก็เกิดขึ้นได้เดะนี่
อยากได้เบอร์โทรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับผม
เอาก็ตามนั่นนะคะเดี๋ยวถามพ่อจำก่อนค่ะ
เพิ่นมาเยี่ยมยาม เอฟ ซี มาจากโคราชครับผมเพิ่นเลยพาไปไหว้อยู่ดอนปู่ตาครับอ่าเพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ไทยโคราช
ไปหาลงพลอยบ่เย็บ
ไปค่ะ
บ่
อ่า
แวะมาก่อนครับแวะแวะมา
ไปมาต้องเพิ่นนัดเด้เพิ่นนัดสิบสี่เด้
อันนี้ก็ ว่าสิบ
<laughs>
บ่
อกแต่มื้อพุ่นล่ะเพิ่
พ่อจำ
พ่อจ้ำพ่อจ้ำน้ำ
นไปบอกก่อนนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ
นี่
โอ
มาแล้วค่ะ
้
อืมอืม
นี่ของดอนปูตาเฮาเนาะพ่อ
เออของเรียกปู่ปู่ตา
ปูตาค่ะ
อืม
อืม
อันนี้เรียกอีหยังสันเนาะค่ะ
เอา แคปภาพเด้อท่านผู้ชม
ฮะ ก็อันเดียวกันนี่ล่ะวันที่สิบหก
เดี๋ยวได้
เดี๋ยว
นี่ล่ะ
ครับผม
งวดว่างหันเพิ่นบอกสามสามเก้าเจ็ดดิเนาะแม่นบ่แม่นบ่ค่อยฝากงวดก่อนนี้เนาะสามห้าเก้าเนาะ
อืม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 
แม่นแม่น
เอาแคปภาพค่ะท่านผู้ชม
เอ่อมี มีสอง
ว่าสิบอกวันที่สี่แต่ว่าบอกไปแล้ว
ค่ะ
ตัวครับผม
บอกไว้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
อืม
ปูมันจะใครบอกเนาะพ่อ
ตัวเดียวกันคือ
อืม
โอ้เดียวกันนี่แหล้วพ่อ
เก่าพ่ออืม
อืมอืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตัวเก่านี่ล่ะ
ครับผมตัวเดียวกัน
แต่ว่ามื้อเช้านี่พาเพิ่นลงไปดอนปู่ไปกราบไปไหว้
อืม
ปู่มาเขา
ครับผม
เออคือมันคือมาบอกตัวใหม่อีกซั่นนี่นั่น
อ้อ
อืม
อืม
มันมีตรง
ล่าสุดเลย
เออ
มันมีโอ้
ล่าสุดนี่
เลขสี่ได้ตรงกันเลย
อืม
บ่แน่เด้หาเลข
บ่มี
แต่ว่าก็ใกล้กันเนาะสามเก้ากับเก้าสี่
อืม อืม
เอ่อเพิ่นมาให้ก็สองเก้าสองเนาะครับเนาะเอ่อเอ่องวดนั้นเพิ่นชื่อว่าสู้ไปเนาะครับเนาะกับ
อืม
อ่า
ห้าสามเก้า
ค่ะ
เออ
เอ่อมีแปดห้า
แต่ว่าเราก็จับเอาซุมพี่ล่ะ
มีเจ็ดสี่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็
ให้เอฟ
เฮาก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ฝัน
ซีเพิ่น ไม่มีหลายรางวัลเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นบ่ได้ฝันแม่นบ่
อืม
เพราะว่าบ่ได้ฝันนี่นี่ปู่มาเข้ามื้อเช้านี่
อืม อ่าล่าสุดเลยเนาะครับเนาะมากะทันหันเนาะ
ล่าสุด ปูมากระทันหัน
เฮาก็บ่รู้จักว่าปู่สิมาเข้าแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ
ก็นี่มันก็มานี่เด้เห็นบ่เนาะอืม
บ่
อ้อเก้าสามติ
เอ๊ะ
เก้าสามบ่ครับ
เก้าสามก็มาตรงกันอยู่ติ
ตรงกันได้เลย
เก้าสาม
อันห้าเก้า
มันก็มาเลข
เก้าสี่
สามห้าเก้าสามอันนี้ก็ห้าสามเก้า
แคปภาพค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ห้าสามเก้าอันนี้ก็เก้าสาม
แนวทางจาก
แม่นแต่มันก็เป็นเออเห็น
อืม
ดอนปู่ตา
บ่ล่ะ
สามเก้าสี่
มันก็ดวงไผบุญมันคือเก่านั่นล่ะ
อืมอืม
เออนะ
อ่า
แม่นแม่น
ครับเนาะ
มันสิ
แม่นบอกแล้วเขาเจ้าก็บ่ซื้อดอก
บ่ซื้อบ่ซื้อ
บ่
แม่นอยาก
ซื้อบ่เชื่อก็มีเด้เพราะคนบางคนก็
ซื้อดอก อืม
อยากรู้ซื่อๆก็มีครับ
เอออยากรู้เออ
อยากรู้ซื่อๆอา
รู้แล้วแต่ว่าบ่ซื้อจังซี่ อืมเอา
ค่ะ
มีแต่ยายเราไปซื้ออุดรว่าซื้ออยู่ไส
ฮ้วยมั่งตัวใดน้อแม่น้อ
ไอ้นนท์เต้ไอ้นนท์จะรีอีกแล้ว
มั่งตัวใดน้อ
เราไปซื้ออุดรเด้อว่า
ครับผมล่าสุดล่าสุดเนาะครับเนาะ
น้องอยู่ในบ้านเด้อพอ
แปดสามศูนย์
อ่าเพราะว่า
กับเก้าสี่ครับผม
ถ้าได้ไปบ้านไปเออ
อืม
แม่น
อ่าของพ่อจ้ำเนาะครับล่าสุดเนาะครับวันที่สิบสี่เพิ่นให้โชควันวาเลนไทน์พอดีครับผมอ่าเพิ่นให้โชค เอฟ ซี วันวาเลนไทน์มื้อนี้เอ่อล่าสุดเลยสิบสี่
เออ นัดมาสิบสี่เลยให้จังไหนให้สิบสี่
เออ เออ
วันวาเลนไทน์วันมาเอง
มื้อนี้มื้อนี้วันวาเลนไทน์ครับพ่ออืมพ่อนัดแอดมินมามื้อสิบสี่เด้อแต่ว่าเฮ้ยสิแม่นตัวนี้ซะล่ะเหรอ
ก็บ่ฮู้คือกันนี่เขาเจ้าก็บ่ฮู้
อันเลขอันนั้นก็ลงไปแล้วเตี่ยแต่ว่านัดแอดมินนั่นมหาเฮงนี่มาวันที่สิบสี่ก็มาพ้อกัน
อืม อืม
มาปะตัวนี้พอดีครับผม
เออป้าใส่ตัวนี้โคราช
อืม พ่อจ้ำเพิ่นให้ของขวัญวันวาเลนไทน์เอ่อ เอฟซีเพิ่นบ่หืออืมเนาะมาแบบ
เอฟซีว่า
ก็บ่ได้คิดว่าสิบอกเลขเนาะ
อืมเราก็บ่รู้สึกตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ่บ่ได้คิดว่าสิบอกเลขในมื้อในมื้อนี้
ครับผม อืม
เพราะว่าปู่มาเข้ามันก็เข้าโดนเติบอยู่เบิดยาหลายกอกเติบอยู่
อ
อื
ม
ม
หั้นบ่มีไทบ้านเรามีแต่เพิ่นบ้านเพิ่น
โอ้
บ้านเราบ่มีจักคนแต่คนโคราช
เพิ่นก็บ่รู้จักเนาะก็สิมาแบบใดเพิ่นก็สิบ่ได้เตรียมตัวทันเนาะเนาะพ่อ
บ่แหล้วเพิ่นก็บ่รู้จักว่าผู้ใดสิ
อืม
มาสูบยาเนาะ
เออ
เพิ่นก็แล่นหายาอยู่นำหมู่นั้น
<laughs> โอ้ยเออตกใจเบิดล่ะติ
เออ
เอ้ยขนคิงลุกยามๆพู้นล่ะติ
ซุมเจ็บขาเจ็บแข้งก็แล่นมาตอนปู่เข้ามาให้แล่นให้เป่าให้หยัง
<laughs> โอ้โอ้เขาเจ้าก็ได้
เออ
ตั้งหลักได้แล้วก็
เขาเจ้าตั้งหลักมีอยู่ห้าหกคนนี่ล่ะแล่นเข้ามาเอ้าเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหัวอายุแปดสิบแปดสิบกว่าแล้วก็มี
อืม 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 โอ้
ผู้เฒ่าเพิ่นมานำ
โอ้เขาเจ้าก็เอ่อถือโอกาสเลยติ
เออ
มาท่วมพอดีก็ขอพรขอโชคจากปู่เลยเพิ่นเลยติ
อืม
วันสำคัญด้วยนะวันนี้นะ
อืม
น่าเป็นได้โชคได้ลาภร่วมกันเนาะ
อืม ครับผมโอ้ย
อืม
โชคหมานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
อืมมาแล้วมื้อนี้
เออ แปดสามศูนย์
บ่ได้ขอยากเนาะ
บ่ได้ขอยาก
บ่ได้ขอยาก
เลขบ่ได้
เด้อบาด
เลย
ขอยาก
อืม
แอดมินก็มาตามพ่อจ้ำมาล่าสุดแต่มื้อพุ่นละ
เออ อืม
ก็มีล่าสุดเขามาอีกอยู่
อืม
คุณศรีวรี
อืม
จันเพ่งเด้อค่ะเด้อดอนปู่ตาเฮาพ่อจ้ำเอาแอดมินนำมาให้แล้วค่ะทุกท่านทุกคนแอดมินก็อนุโมทนาสาธุนำได้โชคได้ลาภไปนำพร้อมค่ะมื้อนี้
งวดนี้เอาไหมงวดนี้เนาะ
ได้ อ่า
คันออกมางวดนี้ก็สิคือสิปังๆเลยครับ
อ่าผู้ใดมักวันวาเลนไทน์นำพ่อจ้ำก็ก็มีค่ะมื้อนี้
อ่า เออ
อืม
มามาแล้วก็มื้อสดสดสดเมื่อเช้านี้ค่ะท่านผู้ชมแอดมินเดินทางมาเช้าวันที่สิบสี่เนาะ
อืมวันที่สิบสี่
วันแห่งความรักค่ะมื้อนี้อ๋อ
คันแม่นนั่นพวกแอดมินไปท่วมก็สิได้ถ่ายอยู่หั่นเนาะ
โอ้ยจังว่าครับ
อันนี้บ่มีจักคนเนาะพวกถ่ายทำก็ได้
โอ
ผม
้
ผ่านมาก็ส่องเบิ่งอยู่
ซองอยู่ดิอยู่ดอนปูพ่อจ้ำต้องอยู่บ้านแน่นอนเลยเจอคือด้วยพี่มาล้อมก็ไม่เห็น
แปลนแปลนเอิดเติดอยู่ คิดว่าเพิ่นเพิ่นสิไปอั่นอยู่วัดบ่ซั้นดอก
เอิ้นเพิ่นไปแล้วก็เลยแวะมาวัด
โอ้ครับผมโอ้ยสวยสุด
อืม
อืม
ตรงสุดทางกันหน่อยเดียวเนาะ
เดินทางนิดเดียว
ว่าก็จะจะจะโดดลงอยู่หั้นแหล้ว
มา
อืม
วัดไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหอโรงให้ปู่นี่ล่ะเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่หั่นล่ะสร้างนี่
อ๋อ
อยู่วัด
เอออยู่ในวัดเรา
อยู่ในวัดบ่ค่ะ
โอ้
เฮ็ดให้ปู่ผ้าขาวเรานี่ล่ะ
หม้องที่พ่อจ้ำว่า
อืม
เออเพิ่นมาเฮ็ดอยู่หั่นล่ะพวกสร้าง
อืม
เราสั่งให้เฮ็ดก็ค่อยได้เฮ็ด
เริ่มเริ่มเริ่มสิก่อสร้างแล้วเนาะพ่อ
อันก่อขึ้นมาแล้วมีแต่สาบมีแต่สาบเพิ่นก็สิเทอันนั้นแล้วมุงแล้วจังซี้
โอ้ โอ้เฮ็ดเรือนเฮ็ดเรือนให้เพิ่นแล้วติ
มุงแล้วแล้ว เฮ็ดเรือนให้เพิ่นยังแต่
เออ
เพิ่นสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้แหละแต่ว่าก็สิรออันธาตุของเพิ่นบัด
ครับผม
รอเพิ่นเพิ่น
โอ้ลูกของเพิ่น
เออลูกของเพิ่น
เออ
เขาลงไปเฮ็ดอยู่พุ่นอยู่
อืม
อยู่ทางพุ่นล่ะทั้งสร้างเขาเจ้าทั้งสารคามหรือโคราชอิหยังนี่ล่ะ
โอ้
พุ่นล่ะ
มีมีทีมงานเพิ่นปั้นอยู่ติทางนั้นเนาะ
เออ เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นล่ะ
อืมครับผม
คันเฮ็ดได้ก็สมมุติว่าเพิ่นเอามาเพิ่นมาแล้วก็สิมีบวงสรวงคือเก่านั่นล่ะ
เออมีพิธีต้อนรับ
มีเออ
อ่าต้อนรับลูกเหมือนเพิ่นเนาะ
ลูกหลานอืม
โอ้รูปรูปเหมือน
เออ
ปูชีพขาว
มีที่ต้อนรับ
อืม
เอ่อเชิญเพิ่นขึ้นหอขึ้นโรงเพิ่นตั่วเนาะ
เออก็ เออคือตามเขาเฮ็ดมานั่นล่ะ
อืม
คือยังอยู่จุมจีก็แม่นพ่อจ้ำล่ะไปได้เชิญไปหยังเพิ่นขึ้นร่างขึ้น
ครับ อืม
นั่นเพิ่น
ครับผม
ค่ะแม่นค่ะผู้ใดอยากเบิ่งก็ย้อนไปเบิ่งคลิปได้ค่ะคลิปที่วัด
ปู่ผ้าขาวอืมอืมอืม อืม
อ่าที่พ่อจ้ำเชิญ
อืม
ปู่จูม
ครับ
อืม
มื้อนี้ก็ตามนั้นเนาะครับเนาะผู้ใดอยากอ่า
เอออันนี้พวกแอดมินเพิ่นนั่นนั่นมาบ่พวก เอฟ ซี บ่
ครับบ่บ่นั่นหรอกครับพ่อเอฟ
อืม
ซี เพิ่นฝากมา
อืม
สองร้อย
เออๆเอาบ่เป็นหยังเท่าใดก็ดีเบิดก็ได้ร่วมสร้างร่วมทำบุญทำทานสร้างร่วมกันคือเก่าหั่นล่ะเป็น
เนาะครับเนาะ ครับผม ครับ
ค่ะ
เจ้าภาพนำกันอืม
มีโชคมีลาภ
อยู่ดีไม่แห้งให้เพิ่นมีโชคมีลาภ วันที่สิบหก
อืม
สิมาฮอดนี่ล่ะ
อืม
อ่าเพราะว่านัดเพิ่นมามื้อนี้นัดพวกแอดมินมาวันที่สิบสี่
นัดมาสิบสี่
<laughs> ไม่ นัดสิบสี่เนาะเฮ้ยมาเมื่อนั้นว่าสู้ป้ายแล้วแต่ว่าสิรอพร้อมกันคือวันที่สิบ
เออแอดมินเลย อ่า เออ
เออเออ
สี่อ่า
แต่ว่ามันก็
เออ
ผู้บอกบอกให้บอกก่อน
เนี่ย
ครับผม
อืมก็เลยได้บอกไปเอา
แบบ เออบ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังเนาะ
อืมบ่เป็นหยัง
ค่ะ
อยู่ดีไม่แห้ง
ก็นำกันล่ะครับเนาะ
สาธุสาธุค่ะ
อ๋อครับผม
เพิ่นก็เลื่อนรุ่งเรื่องเด้อผู้เพิ่นฝากมาก็ได้
ครับผม
เพิ่นก็สิเฮ็ดหมู่บ้านก็จ่ายให้ค่าพญานาคเพิ่นหมู่บ้าน
อืม
สี่หมื่นห้าพญานาคคู่ทั้งนอกทั้งอันทั้งเขาเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว
โอ้แล้วแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วแล้ว
ค่ะ
ยังแต่สิฉลองอย่างเดียว
อืม
กำลังเฮ็ดเรือนให้ปู่อยู่
ครับ
แต่ว่าทั้งดอนปู่ก็บ่แล้วเดะหั่น
อืม
เพราะว่าไฟก็บ่นี่ใส่แล้วก็หม้อง ต้องสิได้ก่อขึ้นมาอีกหม้องนั้น อ่า
อืม
เรือนเพิ่นล่ะก่อขึ้นมา
ครับ อ๋อผู้ใดอยากร่วมทำบุญ
อืม
ดอนปู่ตาก็อ่ายัง
เออ
ยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อสายบุญทุกคนเอ่ออยากร่วมทำบุญเข้ามาก็
อืม
ก็สร้างไปเรื่อยๆคันเพิ่นบ่มาช่วยเราก็บ่มีเงินสร้าง
ทักแชต add LINE เข้ามาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
มันแพงล่ะ
ก็แจ้งจิตจำนงเข้ามาได้ครับอ่าเนาะมันก็สิสร้างไปเรื่อย
เหรียญเหรียญปู่ตาก็ยังมีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ยังอยู่
ๆเหรียญก็
ค่ะ
ยังอยู่
ร่วมสร้างไปนำกันพ่อจ้ำ
เออผู้ใดอยากได้ก็
อ่าเหรียญที่เพิ่นมาบูชาก็ไปสร้างคือเก่า
ทักออกมา
ค่ะ
ครับผม
ไปสร้างก็อาศัยเงินเพิ่นมาบูชาเหรียญนี่ล่ะไปสร้างนำ
ครับผม
ร่วมบุญได้ทุกช่องทางค่ะ
ไปสร้างคือเก่า อืม
อ๋อครับผมอ่าสำหรับอ่าคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆแนวทาง อ่าสำหรับการรับชมรับฟังครับผมอ่าสำหรับพ่อจ้ำผู้ใดได้เหรียญปู่ตาทักแชต add LINE เข้ามาหรือว่าอยากร่วมบุญครับผมกับ ไลน์เข้ามาได้ครับประสงค์ร่วมบุญดอนปู่ตาหรือว่าสิผูกคอต่อแขนพ่อจ้ำก็ ไลน์เข้ามาได้ครับแอดมินก็จะได้เดินทางมาส่งให้ ทุกคนครับได้ทุกคนครับ
ครับ
อืม
อ่า
ก็ให้พวกแอดมินเพิ่นนี่ล่ะเป็นสายบุญอ่าชักชวนเพิ่นเข้ามาเนาะ
ครับผม
พ่อจ้ำก็บ่ได้ไปทางใดเดะ
ลืม
อ่าลำพังเงิน
อืม
อ่าที่ไทบ้านไทเมืองเรามันก็บ่มีแม่นบ่ล่ะก็อาศัยนำพี่นำน้องเรา
ครับผม
ทางไกลนี่ล่ะ
เอาตามนั้นครับ สวัสดีครับ